องค์การบริหารส่วนตำบลควนกรด ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2539 ตั้งอยู่เลขที่ 256 ถนนทุ่งสงทุ่งใหญ่ หมู่ที่ 4 ตำบลควนกรด อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช วิสัยทัศน์ ควนกรด ตำบลน่าอยู่ มุ่งสู่การศึกษา พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน บนรากฐานการมีส่วนร่วม พันธกิจ 1. พัฒนาสุขภาพอนามัยของประชาชน 2. ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาทั้งในและนอกระบบ 3. สร้างเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่น 4. อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 5. พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน 6. ใช้หลักธรรมาภิบาลบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โปร่งใสและตรวจสอบได้ ค่านิยม มืออาชีพ คิดสร้างสรรค์ ยึดมั่นธรรมาภิบาล สภาพทั่วไปของตำบล ตำบลควนกรด ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอทุ่งสง ห่างจากที่ว่าการอำเภอทุ่งสงเป็นระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด 42.492 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็น 13 หมู่บ้าน เป็นพื้นที่ราบและเนินสลับกัน ครอบคลุมทั้งพื้นที่ หมู่ที่ 1 บ้านไทรห้อง หมู่ที่ 2 บ้านทุ่งไหม้ หมู่ที่ 3 บ้านวัดใหม่ หมู่ที่ 4 บ้านทุ่งชน หมู่ที่ 5 บ้านโคกบก หมู่ที่ 6 บ้านวัดทะเล หมู่ที่ 7 บ้านหนองพรอง หมู่ที่ 8 บ้านแม่น้ำ หมู่ที่ 9 บ้านหนองหอย หมู่ที่ 10 บ้านควนกรด หมู่ที่ 11 บ้านไสยอ หมู่ที่ 12 บ้านต้นอ้าย และหมู่ที่ 13 บ้านหนองเสม็ด องค์การบริหารส่วนตำบลควนกรด มีจำนวนหลังคาเรือนทั้งสิ้น 4,444 หลังคาเรือน และมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 10,800 คน ประชากรในตำบลควนกรด มีอาชีพหลักได้แก่การทำนา ทำสวน รับราชการ และรับจ้าง อาชีพเสริมได้แก่ ค้าขาย ปลูกผัก และเลี้ยงสัตว์ ประวัติความเป็นมาของตำบลควนกรด มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางมามากมายหลายกระแส แต่พอจะสรุปได้ว่า พระยาคอลาย ซึ่งเป็นพระยาในฝ่ายวาณิช ทางสุราษฎร์เดินทางมาเพื่อนำสินค้าไปขายทางเมืองตรัง โดยใช้เรือสำเภาเป็นพาหนะ พร้อมเหล่าบริวารและลูกเรือมากมาย แล่นเรือทวนกระแสน้ำขึ้นมาทางแม่น้ำตาปี เดินทางไปเรื่อยๆ และแวะพักแรม พร้อมซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าไปตลอดทาง ผ่านเข้าคลองมิน คลองจัง เข้าคลองจอด และเดินทางได้ระยะหนึ่ง เรือสำเภาของพระยาคอลายเกิดอับปาง ทำให้ลูกเรือและสินค้าเสียหายมากมาย เหล่าบริวารลูกเรือล้มตายและสูญเสียเป็นอันมาก ซากเรือถูกกระแสน้ำซัดไปเกยตื้นที่บริเวณใกล้เคียง ไม่สามารถใช้เดินทางต่อได้ หลังจากเรืออับปางลง พระยาคอลายให้เหล่าบริวารและลูกเรือ ช่วยกันรวบรวมทรัพย์สิน และสินค้าที่เหลือเคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาไว้บนเนิน พร้อมให้สร้างที่พักในบริเวณดังกล่าว ให้บริวารและลูกเรือบางส่วนช่วยกันดูแลรักษาไว้ และให้บริวารอีกส่วนหนึ่งเดินทางไปยังบริเวณควนขี้แรดเป็นการชั่วคราว พร้อมให้เหล่าบริวารสร้างกระโจม ร่วมกันปักกลด จำศีลภาวนาบำเพ็ญตน เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ร้ายไปด้วย ในระหว่างนั้นมีสตรีสูงศักดิ์เป็นผู้แสวงบุญจากแดนไกลนางหนึ่งชื่อว่า พระนางเลือดขาว หรืออีกพระนามหนึ่งคือแม่เจ้าอยู่หัว มเหสีของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่ 5 เดินทางผ่านมาและทราบข่าวเรือพระยาคอลายอับปาง จึงเดินทางไปยังควนขี้แรดเพื่อจะช่วยเหลือ แต่เมื่อไปถึงพบเพียงซากปรักหักพังของกระโจม ชิ้นส่วนร่างของร่มและกลดที่ทรุดโทรม เมื่อเห็นเช่นนี้ พระนางเลือดขาวจึงได้ให้บริวารที่ติดตามมาช่วยซ่อมแซม ปรับปรุงสภาพให้ดีขึ้นและสมบูรณ์เช่นเดิม เพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญศีลภาวนา และหลังจากนั้นก็ได้ใช้เป็นที่พักของคนเดินทางตลอดมา ที่พัก ณ ควนขี้แรดแห่งนี้ได้รับการกล่าวขานบอกเล่าแก่นักเดินทางในรุ่นต่อๆ มา และเรียกที่พักแห่งนี้เรื่อยมาว่าควนกรด แต่ด้วยระยะเวลาที่ล่วงเลยมานาน ผนวกกับภาษาที่ใช้ในการพูดบอกเล่ากล่าวต่อ คำขานที่เรียกกันสืบมาว่าควนกรด จึงค่อยๆ เพี้ยนและกลายเป็นควนกรด และเป็นชื่อตำบลที่ประกาศใช้อย่างเป็นทางการมาจนถึงปัจจุบัน สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ 1. พระมหาธาตุจุฬามณี หรือเจดีย์จุฬามณี ตั้งอยู่ ณ สำนักสงฆ์ควนกรด หมู่ที่ 10 ตำบลควนกรด อำเภอทุ่งสง 2. บ่อเจ้าตัก ตั้งอยู่ ณ โรงเรียนบ้านหน้าเขา หมู่ที่ 9 ตำบลควนกรด อำเภอทุ่งสง สถานที่ราชการได้แก่ 1. โรงเรียนจำนวน 4 แห่ง ประกอบด้วย โรงเรียนชุมชนบ้านไทรห้อง โรงเรียนบ้านหน้าเขา โรงเรียนสำหรับคนพิการทางร่างกายและการเคลื่อนไหวของจังหวัดนครศรีธรรมราช และโรงเรียนทุ่งสงวิทยา 2. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 2 แห่งประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลควนกรด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวัดใหม่ 3. วัด สำนักสงฆ์ และที่พักสงฆ์รวมทั้งสิ้น 5 แห่ง ประกอบด้วย วัดไทรห้อง วัดทะเล วัดชายคลอง สำนักสงฆ์ควนกรด และที่พักสงฆ์วัดใหม่ 4. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล 2 แห่ง ประกอบด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไทรห้อง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกบก บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ แก้วเกื้อ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนกรด